สวัสดีค่ะ เรามาเบิ่งหลอดไฟเขาถอดออก เขาสิรื้อร้านแล้วค่ะ เขาถอดออกมาขาย ผู้ใดสนใจอยากได้ก็มาซื้อเอาเด้อ นี่ หลอดไฟงามๆเลย นี่ เพิ่นรื้อออกมามีแต่งามๆเลยนี่ เพิ่นสิเพิ่นสิรื้อมื้อสิ้นเดือนนี้ละ รื้อออกมาแล้ว มีแต่อันงามๆเลย เดี๋ยวให้เบิ่งทั้งพีอีกหลอดใหญ่ นี่ ตัวนี้แฮ่งงามนี่ นี่เพิ่นก็สิขายหมดเด้นี่ แต่หลอดงามๆเดี๋ยวเราไปเบิ่งตรงโน้นอีก อันนี้ยังบ่ทันได้เสร็จ นี่ แต่งามๆเลยเดะใครอยากได้มาซื้อเอาเด้อนี่เพิ่นรื้อแล้ว นี่ หลอดไฟอันข้างข้างร้านเพิ่นเริ่มถอดออกมาหมดแล้ว พวกโต๊ะพวกหยังเพิ่นก็สิขายหมดเด้เพิ่นว่าบ่ได้เอาไว้เดะนี่ ขายหมด คนมาซื้อลำโพงเพิ่นก็ขาย ขายหมดทุกอย่างแหละในร้าน เพราะว่าเพิ่นสิเซาขายของแล้ว อืม มีแต่งามๆใหม่ๆเลยเดะบ่แม่นของเก่าเดะนี่เบิ่งติล่ะ หลอดไฟตาเสียดายของมันสิทำลายทิ้งหมดแล้ว ลำโพงดังดีเดะลำโพง เปิดเสียงดังม่วน ดังขนาดเลยลำโพงเพิ่นห้องคาราโอเกะน่ะเขารื้อออกจากห้องคาราโอเกะมา เขาเริ่มสิรื้อหมดแล้ว ไปเบิ่งห้องคาราโอเกะเนาะ เขาขนของออกมาหมดยัง ลำโพงลำโพง นี่ก็หลอดไฟงามเลยนี่ หลอดไฟนี่ก็งาม ตู้ลำโพง โทรทัศน์ใหญ่แรงเห็นบ่ลำโพงนี่ก็ดัง ดังขนาดดังม่วนแรงเลยลำโพงตัวนี้ ภาพโปสเตอร์สวยงามแรงเครื่องเสียงเพิ่น นี่สิเป็นจั่งซี้ล่ะ เขาดึงออก ไฟข้างบนเพดานน่ะ โทรหลอดใหญ่ นี่ ดึงออกมาแล้ว นี่วงวงใหญ่ๆนี่ โทรทัศน์ก็สิดึงออกมื้อออกมื้อนี้แล้วเพราะว่าเพิ่นตัดตัดสายไฟแล้วนะ แอร์ก็ขาย ขายหมดทุกอย่าง ผู้ใดอยากได้มาซื้อเอาเด้อของถูกๆ ภาพอันนี้ก็สิแกะออก ภาพโปสเตอร์เพิ่นนี่งามแรงวิวมัน อยากได้แต่ลำโพงนี่แหละมันดังดี เปิดเครื่องเสียงร้องเพลง โอ้ยม่วนขนาดล่ะ เสียงดังตุ้มตุ้มตุ้ม ใส่ไมค์ร้อง คนมักร้องเพลงนี่ม่วน สนุกสนาน ร้องคาราโอเกะก็ได้ เพราะว่าลำโพงเพิ่นดีอีหลี มันดังดีคักเดะลำโพงมันใหม่ใหม่ๆอยู่ นี่ผู้ใดสนใจลำโพง สนใจหลอดไฟก็มาเอาเด้อ มาซื้อเด้อ เพิ่นสิขายเบิดแล้วได สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าวันแหน่เด้อค่ะ บ๊ายบาย